สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ channel mn ford ค่ะ วันนี้นัตตี้มากับ Ranger รุ่น XLS ค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มให้รอบคันเลยนะ แคมเปญโปรโมชั่นรับฟังนะที่ท้ายคลิปเลย รุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะสำหรับรุ่น XLS จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะ ชุดแต่งนะคะทางด้านหน้าเลยนะ จะเป็นชุดแต่งหน้า Victor ค่ะกำลังมาเลยนะ ยอดนิยมเลยสำหรับลูกค้า Ford ตอนนี้เลยค่ะ กระจังหน้าทรง วี ทู ตกแต่งด้วยม้าสีเงินสวยๆให้ ไฟ แอล อี ดี mini light ทางด้านบนวันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาว ทางด้านข้างค่ะ ไฟรูปทรงตัว U นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของกระจังหน้าทรง วี ทู เนี่ย จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้าสวยๆมาให้เลย สเกิร์ตกันชนหน้านะคะ ชายทางด้านบนทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสีรถมาเป็นสีเทาดำ ชายตรงกลางรวมไปถึงชายแข้งทางด้านล่างค่ะนัตตี้ทำให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับกระจังหน้าและตัวรถของลูกค้าจะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง อะคริลิกเป็น Ranger ตัวนูนทางด้านบนสีดำเงาสวยๆนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะที่ฝากระโปรง ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-clamp ค่ะ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วย ติดตั้งเป็นข้อไฟหน้าสีดำเงาสวยๆเพิ่มเติมให้นะคะ ทางด้านข้างเลยค่ะ ตกแต่งด้วย คิ้วล้อของ Victor ค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำเงาหรูหราเลย ช่วงล่างคันนี้นะคะนัตตี้จัดทรงให้แบบออฟโรดพร้อมลุยกันเลยทีเดียวค่ะ จัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้วทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังค่ะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนกปรับองศาให้ด้วยสำหรับล้อแม็กนะคะ อัปเกรดให้นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ เลือกลายได้นะ อยากได้ลายแบบไหนนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะมากๆ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นยางที่อยากลุยนะคะ ตัวนี้ยางซีรีส์อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ยางจะเป็นของคอร์สลีดเดอร์ ดอกยางหนาๆนะคะ บางลึกๆแบบนี้ลุยได้ทุกเส้นทางเลยค่ะ กระจกมองข้างของรุ่นนี้นะคะ จะมาเป็นสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวและระบบปรับไฟฟ้าค่ะ ราวหลังคาทางด้านบนสวยๆสีดำเงาค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ใช้งานจริงไม่ได้นะ คิ้วกันสาดนัตตี้ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อย ฟิล์มกรองแสงเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคัน เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนัตตี้ก็ติดให้ด้วย สติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor แต่ว่านัตตี้มีลายให้เลือกเยอะเป็นร้อยลายเลยใครอยากได้สาดขวดแบบเต็มคันนะคะ มีให้เลือกด้วยนะ หรืออยากได้แบบสวยๆนะคะ พอดีพอดีแบบคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อัปเกรดไฟท้ายให้ค่ะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลย ติดตั้งเป็นข้อไฟท้ายสีดำเงาสวยๆให้ด้วย ข้อฝาปิดกระบะท้าย Ford ค่ะ แบบเว้าโลโก้นะ ฟอนต์ Ford ทำให้เป็นสีดำเงาอะคริลิก Ranger ตัวนูนค่ะ สีดำเงาสวยๆทางด้านท้ายก็ติดให้ด้วยนะ กันชนท้ายคันนี้นะคะ จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆที่ติดตั้งมากับตัวรถค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานตัวงานมาเป็นสีนะคะ แบบนี้เลย ใครนะคะ อยากให้นัตตี้ เสริมแกร่งทางด้านท้ายไม่ว่าจะเป็นติดตั้งตัว roll bar เพิ่ม หรืออยากจะติดตั้งเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กเพิ่มนะ บอกนัตตี้ได้นะคะ มีแบบให้เลือกเยอะเลย แบรนด์ที่นิยมกันตอนนี้หลักๆเลยก็จะเป็น Outlander และ Hamer นะ แล้วก็ roll bar อีกหนึ่งตัวค่ะ ที่กำลังนิยมเลยจะเป็น roll bar ของ Extreme นะคะใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกับนัตตี้ได้เลยนะ สไตล์การแต่งแบบนี้ โดนใจใครบ้างเอ่ย ถ้าชอบนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักหานัตตี้ แต่ถ้ายังไม่โดนใจนะ เลือกรับชมรีวิวได้เลยค่ะนัตตี้มีรีวิวนะคะ ลงไว้เยอะมากๆเลย ชุดแต่งไม่ซ้ำใครเลือกได้ในสไตล์ของลูกค้านะคะ ก็ถ้าชอบถูกใจแล้ว ค่อยแคปหน้าจอทักมาหานัตตี้ ช่องทางการติดต่อนัตตี้อยู่ที่ไหนอยู่ทางด้านล่างนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ทุกช่องทางการติดต่อเลยและทุกแพลตฟอร์มนะคะของนัตตี้นะ ช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลย M&N Ford นะคะ ฝากเข้าไปติดตามนัตตี้ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนัตตี้ยังไม่ได้กระซิบแคมเปญโปรโมชั่นแบบเจ้าคันนี้ใช่ไหมคะ คันนี้นะนัตตี้จัดแต่งให้ฟรีรอบคันเลยสำหรับนะคะ เงินดาวน์เรทผ่อนนะคะ มีเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็ทักเข้ามาถามกันเนาะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนอย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สวัสดีค่ะ